ที่เห็นอยู่นั่นน่ะเป็นทีม กีฬาเยาวชนชายของ บ้านตะเป็กนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเขากำลัง วอร์มสนามให้วอร์มก่อนเพื่อ จะ ลงแข่งในคู่ถัดไป หลังจากจบคู่นี้ก็จะเป็นคู่ คู่เยาวชนชายนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็รออีกครึ่งสุดท้ายก็จะ ทำการเข้าแข่ง ต่อ จบจากคู่นี้นะครับนี่กำลัง วอร์มร่างกายให้พร้อมนะครับ เพื่อความ ให้ร่างกายสูบฉีดเลือดได้นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะได้ชม บรรยากาศนะครับพลังพลังช้างพลังอะไรก็ คงจะได้ชมบรรยากาศ เข้าใน
ตอนนี้จำทายตัวมึงด้วย
โอเคผู้ชม
บ้านท้ายนะ ป่าบ้านนี้
เดี๋ยวนี้เสื้อกางเกงสีขาว แต่เสื้อจะออกสี
บ้านตะปิกนี่นี่
ฮะ
บ้านตะปิกนี่
ที่ไหนมีมันมีคนเดียวนู่นน่ะ
ไม่ใส่ซื้อบ้านปิก
ฮะ
ที่ได้ชมบ้านปิกนะ
จริงเหรอไม่เห็นรู้เรื่องเลยอ๋อนู่นไอโน่คนหนึ่ง นั่นโน่คนหนึ่ง
แบบแบบ แบ่งเนี่ย
อ๋อ
ใบมัวใบเสา
อ๋อในนามเป็นในนามใช่ไหม อืมอ๋อเข้าใจ อ๋อทราบข่าวว่าจะเป็นน้องเขาบอกว่าเป็นในนามของหมู่เก้าเนาะหมู่เก้าใช่ไหม อ๋อหมู่เก้า อ่า เดี๋ยวก็จะได้ดูฝีไม้ลายมืออย่างไรก็เดี๋ยวลุ้นกันให้กำลังใจกันจะเป็นกีฬา
วันนี้ว่าจะได้กี่ลูกครับดาริงครับ
สภา นะครับแล้วนี่ไม่แน่ใจต้องถามพวกทีม
วันเสาร์ก็
กองเชียร์ ว่าบ้านบ้านงวดที่แล้วเป็นไงบ้างชนะเขาไหม
ครับสี่ศูนย์ครับ
สี่ศูนย์หรออันนี้ถามเป็นข้อมูล
วันนี้ห้าศูนย์ครับ
อ๋อเอาใจช่วยเนาะ
แน่นอนครับ
คือคืออย่างอย่างอันนี้ก็คือทีมบ้านเรานะแต่ว่าแบ่งในในนามของหมู่บ้านหมู่เก้าเป็นผู้ เป็นผู้เตะเนาะเป็นผู้เตะอ๋อ เข้าใจ
เอาง่ายๆคือเตะรวมกันครับ
เตะรวมกันเนาะแต่แต่ว่า
แต่ชื่อบันตปิกครับ
มันไม่ใช่แข่งเรือ
คนพายเรือมาแข่งครับ
อ่าตอนนี้กำลังจะเตรียมวอร์ม
แข่งลงสนามลงสนามเดี๋ยวคน
วันนี้ไปซ้อมกี่โมง อุ้ม ไปซ้อมกี่โมงนะ
เจ็ดครับ สิบเจ็ดครับห้าโมงครับ
สิบเจ็ดนาฬิกาสี่
ซ้อม ซ้อมถึงราวๆสิบแปดครับ
อ๋อ
ผมจะอยู่แชมป์วัดทาลวง นู่นอ่ะ มันเป็นแต่ชมชมว่ะ นี่นักกีฬาวันนี้เกินร้อย
เห็นไหมกล้องดาริ่งจะเห็นหมดเวลาถ่ายมันจะ เห็นนะจะจะลองดูภาพใกล้เนาะครับเนาะอันนี้ภาพใกล้ นี่เน้นเน้นบุคคล เราเราต้องการภาพมุมเราก็แตะไป มันจะได้โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ก็กำลัง วอร์มร่างกายให้พร้อมท่านผู้ชมเพื่อที่จะเวลาเราไป เข้าสนามจริงก็ร่างกายก็จะ อยู่ตัวนะครับ
งูเอาจริงเนี่ยนะ ยายพี่ไม่ต้องเปิดนะ มาเว้ยรุ่นไหนทั้งหมดว่ะ เออ บ้านไรเลือดงูน บ้านไรเลือด บ้านมา แย่งบอลมาได้ ก็ไอ้ปลาคิวออยต่อย ไปทุบเขาไปไปนะครับจากผาเก่า ดีล่ะ ลูกละหนึ่งพันนี่ไม่น่าจะ
ไม่ใช่เด้อ
ดุลอัดฉีดนะอ้าวลูกนี้ก็จะเลยยังไม่ผ่านแล้วเอาแต่บอลมากลางเอา เอายังได้บอลนะครับนี่ผาเก่าไว้ไง เอายังมามาโอ้ยเอายังได้นะโอ้ยสกัดออกมา โอ้เลี้ยวมาได้เลยยังเข้าสามที่ผาเก่า
ไม่เคยเลี้ยงวัวเหรอเคยเลี้ยงวัวครับดีจังเลยอันนี้คิวแม่อ๋อ ท่านผู้ชมตอนนี้นักกีฬากำลัง ร่างกายนะครับเพื่อความให้เลือดสูบสูบฉีดร่างกายนะครับจะได้ พลังอยู่ตัวนะครับ
ก็สดชื่นเลย เมื่อลอยยังไง ตัวเราทางลงที่ ลำไหน เออตัวพี่ตังเรียนสาย อันนี้มันกล้องดิ ลำไหนเปล่าแต่นี่อะไร
จากกองเชียร์นะครับคือจากผาเก่า
จะมันเริ่มเลย โอ้ยไม่เกลือไม่มาตัวนี้ไม่โตถึง ตัวเบียม
ไม่ยังจะ
ต้องมาเยอะ น้อยอ่ะโบยมอยอ่ะ ที่นี่ต้องไปใช้พระเจ้าแล้วเพราะว่านี่เที่ยวมาได้นี่โอ้โหนะครับความหวังของเฉลียง อ่ะบอลยังได้อยู่นะที่ฝาเก่า
โอ้ลายเลือดเลยยืมไปกินน้ำเลยนะ
เปิดฝาก่อนเปิดกลับมาโอ้ลูก
ยืมไปกินน้ำเลยลายเลือดหมดลัง
ว่ายังไงเอายังได้บอลโอ้ ถึงขึ้นแล้วนะครับ
ลายเลือดหมดลัง
ไม่ได้นะครับไม่ได้เป็นลูกล้ำหน้าไปแล้ว
อืม
เป็นลูกล้ำหน้าไปแล้วนะครับ ลายยกธงขึ้นนานแล้วนะครับ ลายยกธงตั้งแต่ที่ท่านขยับได้บอลนะครับผู้ล้ำหน้า น่าเสียดายครับน่าเสียดาย เอาความพยายามก็คือความพยายามครับพี่น้อง ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามก็อยู่ที่นั่นครับจักผู้ใดมาด้วยต้น
ไอ้น่าตอนไหน
อ่ะก็ยังได้ลูกบอลต่อเนื่องมาจากฝาเก่า
เชื่อสิเธอเชื่อสิเธอ
ว่ายังไงเอาตั้งแต่บอลกันไป
ไอ้เรื่องตรงนี้จะขนาด
แล้ว ไปไปไปยังไง
โอ้ เออ อันนี้มือไหนมึง
ได้นะครับจนได้ เอ
ไอ้เมื่ออะไรบอก
อ จากฝาเก่านะครับนี่
ไอ้มือไหน
โอ้ เปิดประตูจนได้นะครับนี่
ไอ้มือ มือเนี่ย ผมมีกี่เนี่ยถ้าบอลมัดได้เนี่ยเลย
หมายเลขหนึ่ง
โย่บอยไอเพียเลย
หมายเลขนะครับดูครับนี่
บาวินบาวิน
อ่าคุณครูสาครหมายเลขสิบห้านะครับโอ้จักหมื่นเนาะว่าไงจักหมื่นท่านนายกสงกรานเรานี่เสียเงินเยอะแล้วนี่ เฉลียงนะครับเปลี่ยนตัวนะครับ ลงตุนนะครับหมายเลขสิบสามออกนะครับนี่สิบทองห้าหวานหมายเลขสองเข้านะครับ โอ้ยน่าเสียดายนะครับผิดจังหวะผิดช่วงกันนิดเดียวนะครับคิดไหวนิ่งพริบนะครับนี่ใช้ปลายสตั๊ดนะครับนี่เกี่ยวบอลเล็กน้อยนะครับนี่ไม่ผ่าน เอาว่ากันใหม่นะครับนี่เฉลียงก็ยังมีโอกาสนะครับนี่ยังไม่เพลี่ยงพล้ำ ครับแค่ผิดลูกนะครับยังมีโอกาส เออ ลงยังได้อยู่นะครับโอกาสยังมีอ้าวว่ายังไงลูกเออ
ตอนนี้นักกีฬากำลัง ไป
ตัดบอลยาวขึ้นมาหมายเลขหนึ่งนะครับนี่ ยังไว้นะครับตามลูกนี้โอ้ไม่ทันนะครับนี่ออก
รอเวลาใกล้
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
ส้นเข้าส้นข้างไปนะครับ
มาเร็วมาเร็ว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 
แม่เพิ่ง ประกาศไปนะครับว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่ไหนโอ้ ก็พยายามจริงๆนะครับนี่ของผาเก่า อ้าวเฉนียงก็ยังไม่ยอมนะครับนี่
จะวิ่งท่านผู้ชม
โอ้ครับ หลายท่านงงว่าหมดเวลาหมดยังครับนี่เราคุยกันว่าหากแดดอากาศร้อนมากจะให้มีการเบรกเกมนะครับเบรกเกมนิดนึง เออ เป็นบอลอยากเป็นลูกเป็นแรงพี่น้อง ก็ให้พักหายใจนะครับ หนูจ๋าๆนี่อย่าให้ได้ประกาศนะครับนี่มีโฉนดมาแล้วนะครับเกือบได้ประกาศเออโอ้ บางทีแม้แต่ ทางสเต็ปด้านบนของ ทีมงานของเราเองก็ยังงงนะครับมันนี่เสียเอ็ม ไอ้คำว่าเอ็มนี่มันสำคัญเด้อพี่น้อง ผู้ชายไม่เคยเข้าใจหรอกแต่สุภาพสตรีจะทราบเอ็มมันสำคัญแบบไหนนะครับ ก็แค่นี้แหละครับฝากไว้เป็นการบ้านและตอบได้ก็เออ ให้มาตอบนะครับมีรางวัลให้ ผู้ได้ให้เยอะกันได้ เป็นพักครูเนาะ เยาวชนไม่ต้องพักนะครับเยาวชนนี่คือเราให้เล่นไปเลยแต่ที่ได้พักกลางเกมนะครับก็สำหรับ พ่อบ้านนะครับ
แป๊บหนึ่งให้มันให้มันอันนี้ก่อนไหม
พักนะครับเพื่อจะเป็นลมเป็นแรง แล้วก็เริ่มต้นได้สามวันนะครับก็ ฝ่ายบันทึกผลนะครับของเราก็มีข้อมูลอะไรบันทึกไว้มากมายพอสมควร
กำลังวอร์มนะคะท่านผู้ชม
สำหรับเป็นการสรุป ประเมินนะครับประเมินผล
เอิ่ม
อ่ะกินน้ำกินท่ามีเรี่ยวมีแรงก็เสียงนกหวีดดังขึ้นนะครับ
จบไม่ใช่
เล่นกันต่อนะครับนี่
อืม
ได้เออกองเชียร์จะนี่นะเรานะเสียงดังๆหน่อยครับ ด้าน มันต้องอย่างนี้ครับใครก็ได้ขอได้ยินเสียงไม่ว่ากองเชียร์ทีมไหนเสียงดังเลยนะครับนี่ ต้องเป็นอย่างนั้นมาแล้วนะครับวันนี้ตั้งใจมาแล้ว
ส่วน
กองเชียร์นะครับนี่ เมื่อกี้เฉือนกันหนึ่งศูนย์นี่เฉือนที่จังหวะจริงๆนะครับจากกองหลังกองหน้าป้ายบอลปั๊บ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 นะครับนี่ป้ายเบาๆไม่มีใครป้ายแรงนะครับเพื่อที่จะเอาบอลเข้าหาตัวเอง ด้านโน้นสูงป้ายได้จังหวะพอดีเมื่อกี้ครับเลยหลุดไปตกข้างหน้าพอดีนะครับ เออเลยทำประตูได้นะครับนี่เป็นจังหวะนะครับจังหวะ พลาดกันที่จังหวะนิดเดียวเท่านั้นเอง ดังนั้นโอกาสในเกมนะครับโอกาสในเกมยังสูสีนะครับพี่น้องยังสูสี อะไรก็ยังเป็นไปได้เสมอนะครับนี่ แต่เมื่อกี้บอลอยู่ที่จุดไหนนะครับเช็คตัวผู้เล่นนะครับนี่
อะ
ครับก็เป็นสนามเก่านะครับนี่ เปลี่ยนมาเล่นอ้าวเข้ากลางของเจเนียงมีโอกาสแล้วไปเข้ากลาง
สีมันสดใสนะสีเด่นเหมือนกันสีเขียวมันจะตัด
จากเบอร์สิบเจ็ด ลูกยังไม่ไปไหนครับยังกระโจนอยู่เลยผู้รักษาประตูนี่เอาชัวร์ออกได้นี่
นู่น ทางนั้นก็กำลัง
เออได้รับแล้วนี่ เรื่องง่ายนะครับ แต่จะง่ายจริงหรือไม่ก็ดูจาก พี่น้องจากเฉนียงเรานะพ่อบ้านเฉนียงนี่ฮึดแล้วนะครับตอนนี้ฮึดแล้ว แม่บ้านนะครับกระซิบมาบอกว่าแน่ถ้าตีเสมอได้ภายในเวลารวดเร็วนี่มีพิเศษนะครับเออเย็นนี้มีพิเศษให้พ่อบ้านเฉนียงนะครับ ผู้เงียบหรือ เออมีพิเศษ เออผู้ใดได้ยินก็ได้ลงกับมีพิเศษกันแน่พอมีแห้งเว้ยโอ้ อ่ะป้ายขึ้นมาโอ้ยังติดนะครับนี่ผางเก่ายังดักไว้ได้ ไหลกันขึ้นมาโอ้ยไม่ผ่านนะครับนี่เฉนียงก็ยังดีครับนี่ไม่พลาดนะครับทำเกมได้ดีตลอดนะครับนี่จังหวะว่ายังไงโอ้ย ไม่ผ่านนะครับนี่ดีดบอลออกไป ยังหาจังหวะไม่ได้นะครับนี่กองหลังของผางเก่านะครับ ยังเหนียวแน่นนะครับไม่พลาด ทำลายจังหวะกองหน้าของเฉนียงได้อยู่นะครับนี่ชุดนี้นี่ ครับดูที่
อืม
แทงลูกนี้นะครับนี่
เรียว
ครับโยนตามทีเดียวมาที่เข้าหัวไกนี่ไม่ผ่านนะครับนี่ โอ้ผางเก่านี่ยังเหนียวแน่นครับดูแล้วอ้าวว่ายังไงอ้าวแต่เพื่อนมาที่ตรงกลาง ย้อนกลับไปเอานะครับนี่ โดนบังไว้นิดนึงยังทำเกมได้เข้ามากลาง เข้าที่คุณพระคุณสาครนะครับยังยังเอาบอลไม่ได้นะนี่ยังไม่ไปไหนอ้าวโดนฉกออกไปเออเฉลียงลงได้สวยผู้รักษาประตูมาคว้าไม่ได้เออ เออ ยังรักษาสภาพไว้ได้นะครับนี่ยังไม่พลาด ยังไม่พลาดเอาลูกนี้ลงเข้ามาว่าจะเป็นดีหมายเลขสามของเฉลียงยังต้านไม่ได้นะครับนี่คืนไปนี่โอ้ อ่ะยังเล่นต่อนะครับนี่ อ่าเข้าข่าวที่เอ๊ยัง แม่มันยังขัดขัดอยู่นะครับนี่ของผู้เล่นจากพ่อบ้านเฉลียงครับนี่ ยังไม่ตามช่องตามอะไรมากมายมันยังขัดอยู่ครับยังเข้าไม่ถึงช่องนะครับนี่ ลูกนี้ก็เช่นกันลึกไปหาผู้รักษาประตูนะครับนี่ของผาเก่าออกมาขวาไว้นะครับนี่ ที่ริมเส้นเขตประตูเลยทีเดียว โยนยาวขึ้นมานะครับนี่เฉลียงก็ยังดักไว้ได้นะครับนี่ เข้าต้องมาสร้างหวาดเสียวนะผู้รักษาประตูหลุดนิดนึงนะครับมันก็จะไม่ได้ครับส่วนตัวโอ้เจ็บเข้าสวยทีเดียว ไปโอ้โดนดี
โอเคผู้ชม
อ้าวเสีย
เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับนี่ลมสวัสดีครับ